ด้วยตัวเองไม่มีบุคคลอื่นเข้าพักด,ด้วยมีภาพจากกล้องจกักรวันที่14ก่อนจะเกิดเหตุวันที่15วันเกิดเหตุตามไทม์ไลน์ที่เกิดเหตุสามารถยืนยันได้ว่าไม่ได้มีบุคคลอื่นนอกเหนือนะจาก6คนนี้เข้าไปอยู่ในห้อง502ซึ่งเป็นห้องเกิดเหตุทางทางประตูหน้าและประตูหลังแล้วก็พนักงานเสิร์ฟอาหารก็ได้เรียกมาให้ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ วันที่พบศพคือวันที่ค่ะ4โมงครึ่งคือพนักง,งานโรงแรมเข้าไปตรวจสอบ้องเนื่องจากว่ามันเลยเวลาเช็คเอาท์แล้วอะค่ะก็ลองเอาไฟเนี่ยส่องไปที่ใต้เตูเห็นว่ามีคนนอนอยู่ยก็นึกว่าเป็นลมรีบไปเอาเครื่องฟ้ำหัวใจจะมาช่วยเหลือแต่จะเปิดประตูเข้าไปเนี่ยห้องมันล็อกจากด้านในก็เลยต้องอ้อมไปเข้าทางด้านหลังนะคะแล้วก็พบว่าทั้ง6คนเสียชีวิตอยู่ในห้องก็เข้าไปทางด้านหลังแล้วมาเปิดประตูด้านหน้าเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ทางนี้ท่งนั้นอย่างที่บอกไปมีการไล่เรียงตามทมาราวงจรเสร็จนผู้จอมดูเถอะท่านชู้ชเคร็จเสคือวันก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตหมายเลขห้าก็คือเชอรนเป็นผู้เข้าพักห้องที่เกิดเหตุนี้ห้องห้าสิสองอีห้าคนจะเข้ามาในช่วงห้าทุ่มถึงเ้ที่งคืนในคืนวันที่เสร็จแต่แลาก็แยกย้ายก่อห้องของตัวเองไปไม่ได้เกิดอะไรขึ้น วงตอนสี่ยังท่ว่าวันเกิดเหตุิรกรกฎาคมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเช็คเอาท์จากห้องอื่นๆแล้วขนกระเป๋ามารวมกันที่ห้องของเชอรีนก็คือห้องห้าสองคือเช็คเอาท์ห้องที่เธอพักอยู่ห้องเดียวเนี่ยและผู้ซื้อหมายเลขสี่สั่งอาหารจบโรงแรมตอนที่เป็นโมงสี่สิบสองนาทีสั่ง,<ม>งข้าวผัดห้าจานต้มยำกุ้งสี่จานผัดผักสี่จานผัด<ม>ผักมุ้งหนึ่งจานแล้ว จากนั้นเนี่ยผู้ต่ออาผู้สีมายเลขสาในบินซานโกชาทาเตียนามสังหารเพิ่มเป็นข้าวผัดหมูจานให้มาส่งที่5 0 2พนักงานเสิร์ฟมาส่งตอนบ่ายโมง5 2ีถ <German> ึง5 8 1ีใช้เวลาเข้าไปเสิร์ฟ5นาทีกว่าและตรงนี้แหละที่พนักงานเสิร์ฟให้การว่าตอนเข้าไปพบแท่เชวินผู้สีหมาด้5 อยู่ในห้องแล้วพนักง,งานก็บอกอะคะ่ะว่าเดี๋ยวจะชงชาให้ปรากฏนางสาวเชอรีนบอกว่าไม่ต้องขอจัดการเองพนักง,งานเกิดสังเกตเห็นว่านางสาวเชอรีนเนี่ยมีอาการค่อนข้างจัดเรียดไม่ยิ้อยแยมเพราะว่าขนาพนักง,งานแซวว่าแต่งชุดสวยก็ยังหลังจากนั้นบ่ายสองสามนาทีจนถึงบ่ายสองสิบเจ็ดนาทีกล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชีลวิยคนหนึ่งเดิน ากันทยอยเข้ามาที่ห้องห้าศูนย์สองบนี่สองฮะเนี่ยค่ะทยอยกันเข้ามาหลังจากที่พนักงานเสิร์ฟออกไปแล้วนะคะทยอยกันเข้ามาที่ห้องห้าศูนย์สองแล้วหลังจากนั้นไม่พบว่ามีใครเข้าออกอีกเลยจนกระทั่งพบเป็นศพอ่คระอาจาที่ผลการตรวจของที่สุรักดิ์ได้เบื้องต้นพบว่า พฤติคาและเจ้าทัพอไกในห้องพักห้าศูนย์สองต้องเกิดเหตุพบสารไชนายนายสืบสวนจิงเชื่อว่าต้องมีหนึ่งในหกคนที่เสียชีวิตนี่แหละเป็นคนใช้สารไชนายผสมกับเครื่องดื่มคน่หะหลังจากที่พนักงานเสิร์ฟหลับออกไปแล้วพฤติการรวมถึงพยานได้ล้อมจะานาที่ให้น้ำหนักต้องสงสัยว่าเชอรินผู้ต้องผู้เสียไปได้ห้านี่แหละจะเป็นคนวางยาไชนายค่ะ,เ,นคนะเดี๋ยวรอผลตรวจนิติวิทยาศาสตร์ย <c oughs> ืนยันนะคะลองดู้งน้น ที่มาของสารเยานก็มาตรวจสอบเพิ่มเติมว่าเป็นการนําเข้ามาหรือสั่งซื้อเข้ามาเลยพมาสั่งซื้อในประเทศไทยรวมถึงมันมาที่โรงแรมได้ยังไงที่พอใช้ประจุสารดังกล่าวก่อนสสมัในเครื่องดื่มต้องรอผลตรวจจากที่สุนหลักฐานเข้ามผอเขานหมพลตำรวจตีนพสิลิ์บอกอยู่จูงใจเรียกสอบปากคำญาติผู้เสียบางส่วนเมื่อคืนวันหลังจากพบสอบคือคืนวันที่สิบหก อยากให้ข้อมูลว่าเชอเรี่ผู้ต้องหาเบอที่หมายเลขห้าเน,นี่ยค่ะให้ผู้ตายหมายเลขสองก็คือนางสาวพิเฉียงเฟืองรลานคนนี้เนี่ยเป็นในหน้านะคะให้ไปชวนหมายเลขหนึ่งก็คือ,อพิเฉียงเฟืองมน,นี้ก็คือหงฟางทานหมายเลขอะไรกันสวัสดีค่ะ ท่านนะคะที่เข้ามากำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยค่ะขอเน้ยลงไล์นะคะพบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามากำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ